สวัสดีครับ วันนี้ลุงอิดจะมา สาธิตการ บ่มท่อนพันธุ์นะครับ การบ่มท่อนพันธุ์หญ้านี่มีด้วยกันหลายวิธีนะฮะ หลายวิธีด้วยกัน ก็มีทั้งวิธีการนำ ท่อนพันธุ์หญ้าเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในดินนะครับ ดินกลบแล้วก็รดน้ำก็ได้ หรือ ใส่ถุงปุ๋ยนะครับ ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ รดน้ำทุกวันนะครับ นะฮะ หรือ วิธีการที่เรา เอา ใส่ในในถังหรือในกระมังนะครับ แล้วก็รดน้ำ ทุกวัน ก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งที่ ทำให้ได้ผลดีนะครับก็คือ การ ชำน้ำนะครับ ซึ่ง วิธีการ อื่นๆนี่ มันเป็นวิธีการที่ง่ายนะครับ ง่ายแต่ว่า ควบคุมยากอย่างเช่นการ ใส่ถุงปุ๋ยรดน้ำเนี่ยทุกวันเนี่ยอย่างเช่นวันไหนเราไม่อยู่เราไม่ได้รดอย่างนี้นะ ส่วน การ ถมดินก็เช่นเดียวกันนะครับเอาดินถมเสร็จแล้วก็รดน้ำ ก็ ห้าหกวันก็เช่นเดียวกันนะครับ วันไหนเราไม่ได้อยู่มันก็ไม่ได้รดอย่างเงี้ย นะครับ มันก็แห้ง ท่อนพันธุ์ก็อาจจะ เสียไปได้นะครับส่วน วิธีการ ใส่กระมังหรือใส่กุถังแล้วก็ รดน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับ คือข้อจำกัดก็คือถ้าหากวันไหนเราไม่อยู่นะหรือติดภาระเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะ ดูแลเขาได้ แต่การชำน้ำนี่นะครับ เมื่อใส่น้ำลงไปนะฮะ นะครับ ให้ท่วม ข้อตาวิธีการใส่นะครับเนี่ย อันนี้ข้อตาล่างนะครับ ใส่น้ำสักขนาดนี้ท่วมข้อตาเนี่ย วันไหนเราไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ น้ำมันก็ไม่ถึงกับแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิธีที่ได้ผลดีแล้วก็สะดวกนะครับ วันสองวันไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ การเตรียมก็คือหนึ่ง เราต้องมีกระมังเนี่ยกระมังมีน้ำนะครับ สองมี ยางติ้วหรือว่าปอฟางก็แล้วแต่นะครับสาม มีท่อนพันธุ์นะครับ วิธีการก็คือ เราจะมัด ถ้าท่อนพันใหญ่นะครับเราก็ใช้ห้าท่อนตอน ตอนหนึ่งมัดก็ได้นะครับ ถ้าท่อนพันอ่าพอประมาณอย่างเงี้ยนะฮะก็สิบ สิบท่อนนะครับ ก็นำ ท่อนพันหญ้านะครับ อ่าให้ ข้อล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างเหมือนกันข้อบนอันนี้ข้อบนอันนี้ข้อล่างนะครับ อยู่เหมือนกันอย่างเช่นเนี่ยสองท่อนเนี่ยนะครับเห็นไหม ข้อล่าง อยู่ด้วยกันส่วนข้อบนก็ ให้ชี้ขึ้นไปนี่ครับ นำข้อล่าง โดยให้ อ่า ปลายของข้อล่างนี่นะครับ เสมอกันนะครับที่ตัดไว้ เสมอกันนะครับ ส่วนข้อบนเนี่ยจะสั้นจะยาวไม่เป็นไรนะครับ ข้างบนเนี่ยจะ ปลายมันจะอยู่ห่างกันยังไง ก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็นำมาเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ ต้องให้เท่ากันนะครับสิบนะฮะ เห็นไหม ต้องให้เท่ากันนี่ฮะ เสร็จแล้ว ทำไงรู้ไหม มัดครับ มัด พันรอบหนึ่งแล้วก็มัด มัด มัดให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันการลอยน้ำนะครับ ถ้าหากเราไม่มัดนะครับเนี่ย เวลาเราใส่ลงไปนี้มันก็จะลอยนะครับ อ่านี่อยู่เป็นมัดไข่มัดมันนะครับ อ่าเสร็จแล้วสิบ อ่ารุ่นที่สอง นี่ครับ ข้อล่างอยู่แต่ข้อล่างชี้ขึ้นบนนะ สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเงี้ยฮะ ให้มันเท่ากันนะครับเห็นไหม เท่ากันส่วนข้างบนนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เห็นไหม ข้อล่างจะส่วนมากจะจะอยู่ในระนาบเดียวกันระดับเดียวกัน เพราะว่าเวลา อยู่ไปในน้ำแล้วมันจะทำให้ ข้อล่างของมันเนี่ยได้รับน้ำนะครับ นะฮะ แล้วก็ทำให้เกิดรากแล้วก็ ข้อข้างบนก็จะเกิดหน่อขึ้นมานะครับ นี่ฮะ นะครับ นี่คือ การสาธิตการชำน้ำนะครับ ชำน้ำ ครับ <coughs> มาดูนะฮะ ซึ่ง การจะชำน้ำ ให้ได้ผลดีนะครับเราต้องดูเนี่ย การตัดนะครับ การตัด ตรงข้อล่างเนี่ยเราจะต้องตัด ให้ห่างจากข้อล่างประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ สองเซนกว่าๆหรือหนึ่งนิ้วนะจะพอดีนะครับ พอเวลาจุ่มน้ำลงไปแล้วจะอยู่ขนาดนี้นะ ขนาดนี้ จะเห็นว่าลุงอิดจะตัดนะครับตัดและตัดเสมอ ที่ไม่ตัดปากเฉียงเพราะอะไร เวลาท่อนพันธุ์ที่ เราทิ้งเราอะไรไปเนี่ย มันแหลมนะครับมันจะเกิดอันตรายได้ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าต้นพันธุ์หญ้าเนี่ย เวลาโดนแดดมันจะแข็งนะครับแข็ง นะครับ นี่ ผมจะให้ดูนะครับ ต้นนี้ ตัวนี้คือข้อล่าง ข้อล่างเวลาเวลา นะครับ เนี่ย เวลาเขาจุ่มน้ำลงไปจะอยู่ขนาดนี้ นะครับ บริเวณนี้นะครับเขาก็จะออก เป็นรากขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นเป็นยอดนะครับ สามารถที่จะเกิดได้ ส่วนข้อบน แน่นอนนะครับเนี่ย เขาจะเป็นยอด นะฮะยอด แล้วก็ออกได้นะครับ อย่างอันนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ย นะครับ อันนี้ข้อล่าง ส่วนนี้ข้อบนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะ เจริญเติบโตนะครับเป็นยอดขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะมีรากอากาศอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ข้อล่างข้อบน นี่ไม่น่าจะ โอ้ เสียครับอันนี้ เนี่ยรอยมีดมันโดน ฉะนั้นเวลา เวลาจับเห็นไหม เราจะให้ ข้อล่างอยู่ข้อล่าง เสมอกัน สาม สี่ ห้าหก หกแล้ว เจ็ดแปดเนี่ย ให้มันเสมอกัน เก้าสิบอย่างนี้ฮะ นะครับ เสมอกันนะฮะ แต่ไม่ต้องให้เสมอเปรี้ยนะครับไม่ถึงขนาดเอาแว่นทัดมาวัดนี่ไม่ต้อง นะครับ ทำไปเดี๋ยวก็จะ ชินเองนะครับ แล้วก็มัด มัดก็จะเป็นใช้เงื่อนอะไรก็ได้เงื่อนกระทกหรือเงื่อนตายอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องเวลา เงี้ย เวลาดึงเวลาเราจะไปปลูกนะสมมติว่า มันเป็นยอดขึ้นมาแล้วดึงอย่างนี้ ก็หลุดแล้วนะครับหลุดนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นยางติ้วก็ใส่ เข้าไปก็ยางวงนะใส่เข้าไปก็ ดึงยางออกก็ นำไปปลูกได้นะครับ นี่นะฮะ นะครับ สิบต้นนะครับต่อหนึ่ง นะฮะ สำหรับ บางท่อนเนี่ยเขา คือพูดง่ายๆอย่างเงี้ย เขาออก น้อยเราแล้วพร้อมที่จะเกิดแล้วนะครับมันง่ายง่ายต่อการที่จะไปปลูกนะฮะ อย่างนี้ นะครับ เขาพร้อมที่จะเกิดแล้วอย่างนี้นะครับ เนี่ย นะ เดี๋ยวเจอน้ำเจออะไรไปเขาก็ ออกรากออกอะไรได้ คือสารอาหารมันจะมีอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับในในในท่อนพันธุ์ของมัน สารอาหารเดิมครับ พอได้น้ำเข้าไปก็ช่วยก็ ให้เขาได้ออกรากออกยอดได้ง่ายขึ้น ห้าอย่างนี้เห็นไหม ได้แล้วนะครับตัวนี้จะ ออกได้ดี หกเจ็ดแปด นะครับ เก้า สิบอย่างเงี้ย ส่วนมากลุงอิดใช้ ทีละสิบนะครับ ไม่ง่ายดีเวลานับก็ได้กี่ท่อนกี่ท่อนก็นับจากเนี่ย เวลาที่เราชำน้ำนะครับ อ่า นะฮะ นี่ก็คือการชำน้ำนะครับที่ คือพูดง่ายๆที่ง่ายแต่ว่ามัน ลุงอิดบอกว่ามันได้ผลดีเพราะอะไรรู้ไหม เวลามันออกนะครับอย่างเช่นเนี้ย เดี๋ยวลุงอิดจะให้ดู นะ เดี๋ยว ดูอันที่ อันนี้เป็น ลูกจักรพรรดินะครับที่ลุงอิด ชำแล้วก็ลูกค้าน่าจะมาเอาวันนี้ฮะ นี่ครับ ลูกจักรพรรดิก็จะท่อนใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ย ทั้งรากทั้งอะไร เวลาจะไปปลูกก็ดึงแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ ไปปลูกได้แล้วนะครับ นี่ฮะจะเห็นว่า รากนะครับเนี่ย แล้ว ส่วนยอดไม่ต้องห่วงครับ ทุก ท่อนพันธุ์นะครับยอดเขาจะออก นะครับ จะออก ยาวออกสั้นก็แล้วแต่นะครับ นะก็อย่างนี้ถึงจะสั้นแต่เวลาไปปลูกก็ เกิดได้ผลดีนะครับ นะฮะ ที่ลุงลุงอิดเน้นให้มัน อยอดมันยาวเพราะอะไรรู้ไหม มันจะได้ ชยาวออกมาแบบ เหมือนพวกเนี้ย คือพูดได้ง่ายเขาได้เจอสภาพอากาศมาแล้วนะครับ เจอ แดดเจอลมเจอ ฝนมาแล้วนะครับ อย่างนี้ก็ ตอนนี้ก็ ลูกค้าน่าจะมาเอาวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ นะครับ นะครับยังไงก็ อย่าลืมสั่งท่อนพันธุ์หญ้ามานะครับ ที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับเห็นไหม งามๆนะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ อันนี้คือ ท่อนพันหญ้าท้ายเขื่อนนะครับตอนนี้เรามีทั้ง นรกจักรพรรดิและก็ท้ายเขื่อนสุภลีฟนะครับโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ